โอเค สวัสดีครับ ก็มาดูกันต่อเนาะ หลังจากที่ ลุงตามที่บอกนะว่าได้จะออกแบบทัดแบบที่บอกก็คือจะทำเป็น เอา wire flange มาถักเป็นทัดนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ เป็นทัดแบบนี้ก็คือไอตัวที่ยาวๆนะครับ เพราะว่าถ้าจะใช้ wire flange ตัวเดียววิ่งยาวๆเนี่ย คิดว่ามันไม่น่าจะดีนะครับ แต่ต้องอันนี้คือความคิดนะ ยังไม่ได้วิเคราะห์ออกมาดูยังไม่แน่ใจว่า ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ wire flange ตัวเดียวใหญ่ๆอ่ะ หนึ่งคือมันหนัก สองก็คือ มันน่าจะ ต้องสั่งพิเศษแล้วก็ ใช้เครนใช้อะไรยกวุ่นวายนะครับ ก็เลยใช้เป็น truss แทน อันนี้คือใช้ขนาด wire flange ตัวเล็กที่สุดนะครับ ที่มีขาย จริงๆก็มีเล็กกว่านี้นะ อันนี้คือหน้าตัด100 คูณ 100นะครับ มันจะมี100 คูณ 50อีกไซส์หนึ่งนะ แต่ตอนนี้เราทำเป็นตุ๊กตาไปก่อน แล้วก็พวกจริงๆตรงนี้ ตัวรองตัวนี้นะครับ มันจะมี truss เหมือนกัน แต่ว่า truss ตัวนั้นมันจะไม่ได้รับน้ำหนักนะ ลุงก็เลยใช้แปนะครับ อันนี้ทำเป็น wire flange แล้วก็มายึดแทนนะ ส่วนข้างบนนี้ก็คือเป็นโครงสร้างเป็นงานสถาปัตย์นะที่ไม่ช่วยรับแรง ก็แล้วก็ใส่หลังคาต่างๆ เข้าไปใส่แปต่างๆ ตรงนี้ครับ แต่ละจุดนะครับ ใส่แปเข้าไป แปนี่คือใส่ ในแบบโครงสร้างไม่ใช่แบบโครงสร้างใส่ใน robot เนี่ยนะ เนี่ยใส่ทุกตัวนะจนเสร็จละ ขั้นตอนต่อไปที่ลุงจะทำก็คือจะใส่พื้นนะครับ ใส่พื้นจะใส่เป็นอันนี้นะครับ เป็น cladding นะครับ ก็คือมันจะกระจาย load ไปที่คานนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีเป็นแผ่นพื้นไปวิเคราะห์ในโครงสร้างนะ เพราะว่า อะไร เพราะว่าเพื่อให้มันทำงานง่ายนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราทำแบบนี้มันจะไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ เพราะว่า เวลาที่เราทำก่อสร้างจริงๆนะตัวพื้นตัวนี้มันจะประสานกับโครงสร้างเป็นเนื้อเดียวกันนะ หมายถึงว่ามันจะเป็น stiffness ตัวหนึ่งที่ยึดกับโครงสร้างด้วยนะ เราก็จะค่อยๆใส่ไปทั้งหมดทั้งหลังนะครับ ปกติ ลุงจะไม่เขาเรียกอะไรวะ ถ้าเป็นแผ่นพื้นลอยในที่เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือ แล้วแต่จะเลือกนะ เพราะว่าถ้าอย่างงานหลังนี้ก็คือถ้าเป็นส่วนที่เป็นที่ต่ำก็คือเขาส่วนใหญ่นะบ้านหลังหนึ่งถ้าเป็นสถาปนิก น้องเอ็มนะที่ออกแบบกับลุงนะมันก็คือมันจะมี2ระดับทางเดินก็จะระดับหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เป็นบ้านก็ระดับหนึ่งแล้วห้องน้ำเป็นอีกระดับหนึ่ง2หรือ3ระดับเนี่ยซึ่ง ถ้าเป็นตัวที่เป็นส่วนที่เป็นใช้งานไม่ใช่ทางเดินเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะประมาณ10เซนแล้วก็ห้องน้ำจะต่ำลงไป อีกประมาณ10เซนแบบนี้ครับ มันก็จะทำอย่างนี้คือปกติลุงจะทำอย่างนี้ก็คือถ้าเป็นส่วนที่ สูงขึ้นมาเนี่ยลุงใช้เป็นแผ่นพื้นสำเร็จวางปุ๊บมันก็จะสูงขึ้นมาธรรมชาติมันเนาะเพราะว่าเราวางหลังคาน ส่วนตัวที่เป็นห้องน้ำเนี่ยเราก็ จะกดระดับลง10เซนเพื่อเรื่องน้ำกันน้ำเป็นธรณีเนาะ ก็ลุงก็จะ ใช้เป็นหล่อในที่ประมาณนั้น แล้วก็พื้นบางจุด ที่จำเป็นต้องทำเป็นหล่อในที่ลุงก็จะใช้เป็นหล่อในที่เพราะว่ามันระดับมันจะต่ำกว่าอย่างตรงนี้นะห้องนี้ ถ้าดูแบบสถาปัตย์นะครับ อันนี้ซึ่งลุงดูประกอบไปด้วยนะอีกจอหนึ่งของลุงแต่ว่าอันนี้มันจะไม่เห็นเนาะ อีกจอหนึ่งของลุงคือตรงเนี้ย ห้องเนี้ยที่ลุง cursor หมุนๆอยู่เนี่ยอันนี้เป็นห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำเป็นห้องเก็บของนะครับ แล้วก็ ห้องเก็บของมาถึงนี่เลย อันนี้เป็นช่องชาร์ปนะเล็กๆเนี่ย วิ่งมานี้ก็คือระดับเท่ากัน ไม่เท่านี่ ห้องเก็บของนี้จะเป็นเมตร10พอมาตรงนี้จะเป็นเมตร15นะครับ สูงขึ้นมานิดนึง ส่วนห้องน้ำนี่จะเป็นเมตร10นะก็คือ ค่อนข้างที่จะเตี้ยนะก็คือคานเนี่ยระดับคานเนี่ย ลุงน่าจะเซตไว้ที่ประมาณเมตร10ก็คือ พื้นตรงเนี้ยน่าจะเท่ากับ หลังคานพอดี อันนี้อันช่วงนี้ อันนี้ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องเก็บของนะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูก็เนี่ยลุงก็ใส่อย่างนี้ไปเลย ก็จะใส่เป็น two way นะครับ two way two way ก็คือกระจายไปทั้ง x y แหละก็คือกระจายทุกทิศนะ คืออันนี้ต้องคิดตั้งแต่แรกนะตั้งแต่ตอนนี้นะปกติลุงก็จะคิดไปด้วย ออกแบบไปด้วย แล้วก็เขียนแบบไปด้วยเลย คือตอนปัจจุบันนี้ก็คือพอออกแบบเสร็จปุ๊บก็เขียนแบบไปด้วยเลยแบบนี้นะ แต่จะเริ่มเขียนช่วงที่เป็นคานนะครับ ตอนนี้ยังไม่เขียนนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวต้องโมเดลมาตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งก่อน แล้วก็วิเคราะห์ออกมา แล้วก็ดูแรงที่เกิดขึ้น แล้วก็ค่อยมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าคานขนาดคานเนี่ย จะต้องใหญ่ขึ้นไหมบางจุดอะไรแบบนี้ครับ ฐานรากเนี่ย20 ตัน ตามผลทดสอบดินน่ะมันพอไหม ถ้าไม่พอจะทำยังไง จะเป็นฐานรากเป็นฐานรากที่มีเข็มสองต้นหรือเปล่าเงี้ย โอเคใส่นี้ก่อน แล้วมันจะมีสัญลักษณ์อันนี้นะคือสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ การกระจายน้ำหนักนะคือไปทั้ง x y เนาะตรงนี้ก็ระดับ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นห้องครัวนะเป็นครัวไทยแล้วก็ระดับคือเมตรหนึ่ง บวกเมตรหนึ่งตรงนี้จะบวกเมตร10เนาะอันนี้ก็จะกดต่ำลงมาอีกนิดนึงก็ เดี๋ยวจะไปทำ detail ในแบบก่อสร้างนะคือห้องนี้มันจะกดพื้นลง หน่อยหนึ่ง grid line G line C grid line C นะครับ ตรงนี้ถูกละ สองห้องนี้เป็นห้องครัวนะครับเนี่ยประมาณนี้ลุงก็จะใส่ประมาณนี้เข้าไป เนี่ย อันนี้เป็นหลอดที่ทั้งหมดเพราะมันต่ำนะมันจะต้องกดลงเนาะ ระดับคานนี่เซตไว้เป็นเมตร10นะครับ อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำนี่ก็เหมือนกันก็เป็นหลอดในที่เหมือนกัน ช่องชาร์ปช่องชาร์ปนี้ไม่ใส่นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นรูเอาไว้แบบเดินท่อนะ อันนี้ก็เป็นเมตร10นะครับ มันตรงนี้มันจะต่อกันเป็นห้องเดียวนะไอ้ที่เห็นเป็นเส้นๆนี้คือคานนะครับ อันนี้เป็นทางเดินมา เมตร15ช่วงนี้ก็เป็นทางเดินเมตร15เหมือนกัน เมตร15เหมือนกัน ประมาณนี้ใส่นี้ไปเลย เอ๊ะทำไมมี ตรงนี้แปลกนะเนี่ย อันนี้ถูกป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะผิดนะครับ อันนี้น่าจะผิด อันนี้น่าจะหลุดมาจาก เดี๋ยวเขาเช็คใน 3D นะ มันจะเป็นส่วนที่ต้องไปอยู่กับ มันจะเป็นพื้นตรงที่ระหว่างบ้านต่อกับสระว่ายน้ำซึ่งลุงแยกมาอีกเซตหนึ่งนะ มันจะเป็นแยกเป็น2ส่วน จริงๆก็คือ3แหละคือบ้านส่วนหนึ่งส่วนที่2คือตรงพื้นตรงที่เชื่อมระหว่างบ้านกับสระว่ายน้ำผิดแล้วเนี่ย อันนี้ลบไปไม่ได้ใช้นะไม่เกี่ยว แล้วก็สระว่ายน้ำแยกกันต่างหากอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินเหมือนกันก็ใช้เหมือนเดิม พื้นสองทางเหมือนเดิม มันจะมี property ของแผ่นพื้นคอนกรีตนะครับ มันจะมี property เพราะว่าจะไม่ใช้แผ่นไม่คิดว่าเป็นแผ่นพื้นอ่ะไม่ได้คิดวิเคราะห์ ลบจุดที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ไป cladding ใส่ เดี๋ยวนะอ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้กดเป็น rectangular นะครับมันก็เลยแปลกๆโอเคสองทางเนาะ ทีนี้มาดูห้องนี้ แบบสถาปัตย์ประกอบก็ <coughs> ห้องนี้ก็เป็นเมตร 10เหมือนกันก็คือเท่ากันนะครับ จะไม่ใช้แผ่นจะใช้แบบหล่อที่นะหล่อที่ก็คือใช้เป็นพื้นสองทางนะ two way slab โอเคอันนี้จะมีตรงนี้ละเนี่ยช่วงนี้น่าจะใหญ่ขึ้น เนี่ยตรงเนี้ยทางเดินตรงนี้ ทางเดินตรงนี้ อ้าวเดี๋ยวนะ <coughs> ทางเดินตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นช่องบันไดนะ ตรงนี้ทางเดินตรงนี้มาถึงช่องบันไดนี้คือจะสูงขึ้นเป็นเมตร20 เซนนะครับ ตรงนี้ลุงจะใช้เป็นแผ่นพื้น หล่อในที่นะไม่ใช่หล่อในที่พูดผิดดิแผ่นพื้นสำเร็จนะครับแผ่นพื้นสำเร็จท้องเรียบ plank slab นะครับ ประเด็นก็คือถ้าอย่างบ้านหลังนี้นะก็คืออย่างบ้านหลังนี้เนี่ย ชั้นหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าลุงทำลุงคือลุงจะให้มัน กระจายน้ำหนักไปทางเดียวหมดนะครับเพื่อเป็นการเวลาทำหน้างานจริงๆมันทำง่ายนะไม่ใช่ว่าวิศวกรบางคนก็กระจายน้ำหนักไม่เหมือนกันบางทีก็ไปแผ่นนี้ก็ไปทาง x บางทีแผ่นนี้ก็ไปทาง y อย่างเงี้ยครับ มันแล้วแต่วิศวกรนะซึ่งบางคนเขาจะทำอย่างนั้นซึ่งลุงไม่ชอบใช้อย่างนั้นเพราะว่า ลุงกลัวว่าช่างเขาจะวางผิดนะครับ4 เมตรนี่ตัวนี้ยาวไปนะเนี่ย <coughs> ยาวไปที่จะวางแผ่นพื้นนะครับอาจจะต้องซอยคานเพิ่ม <coughs> คือ4 เมตรมันได้นะหมายถึงว่าตาม กำลังน้ำหนักของที่เขาขายกันอ่ะเขาบอกมันรับน้ำหนักได้แต่ว่าจากประสบการณ์ของลุงแล้วคือ ถ้าเราใช้ เปิด Revit ดูนิดนึงนะดูจอ <coughs> ถ้าเราใช้เป็นพื้นที่ยาวถึงขนาด4 เมตรเนี่ยคือลุงจะวางแนวนี้นะแนวเนี้ยนะ ถ้าเราใช้แผ่นพื้นขนาด4 เมตรเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการโก่งตัวครับ เต็มที่ลุงใช้แค่3 เมตร 50เนี่ย2 เมตร 90ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นเต็มที่นี่ยาวสุดที่ลุงใช้สำหรับแผ่นพื้นสำเร็จนะท้องเรียบนะก็คือใช้แค่ 3 เมตร 50ถ้าเป็น4เมตรลุงจะไม่ใช้เพราะว่าเรื่องการโก่งตัวมันจะโก่งเยอะครับ ตรงนี้เราอาจจะซอยคานเพิ่มนะเดี๋ยวก็แบ่ง เพิ่มโหนดตรงนี้นิดนึงเพิ่มตรงกลางครับ เพิ่มตรงกลาง แบ่งเป็น2เนาะ <coughs> โอเคเนี่ยมันจะเพิ่มโหนดไหมเห็นไหมแนวหนึ่งเนี่ย แล้วก็ซอยคานเพิ่มไปคานหนึ่งคานคอนกรีตนะครับB1 ก็คือตัวที่ใช้เป็นตัวโมเดลนะ ใส่เข้าไปซอยเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้ span มันยาวเกินไปประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวจะใส่ cladding นะครับก็คือแผ่นอันนี้ทำให้ดูเฉยนะ เพราะทำจริงถ้าทำจริงแล้ว ไล่ดูแบบนี้รับรองว่า ทั้งวันก็ไม่เสร็จ <laughs> คลิปดูกันทั้งวันอ่ะ <laughs> เพราะมันนานนะครับกว่าจะเสร็จบ้านหลังหนึ่ง เอาแกนไหนดีแกน x เนาะ มันขึ้นอยู่กับตอนเราเลือกด้วยนะ x y อันนี้น่าจะไปทางที่ลุงต้องการแล้วนะอันนี้คือทิศทางของการกระจายน้ำหนักของเขานะ ตัวนี้มันจะสูงขึ้น10เซนแล้วก็กระจายน้ำหนักไปทางนี้ครับขวาซ้ายขวาเนี่ย ลุงจะให้มันกระจายทางนี้หมดทั้งหมดนะครับสำหรับบ้านแต่ละหลัง ลุงชอบให้มันกระจายทางเดียวกันเพื่อที่จะ ให้ช่างเขาทำง่ายๆครับ ถ้าเราเลือกไปเลือกมาอันนี้ไปทางนี้อีกอันนึงไปทางนึงเนี่ยปุ๊บปัญหาคือช่างเขาจะทำถูกไหม ถ้าเกิดช่างเขาทำผิดปุ๊บก็จะผิด ไปจากที่เรา ตั้งสมมติฐานเอาวิเคราะห์โครงสร้างประมาณนี้อันนี้หลังจากนี้ลุงก็จะทำให้มันเสร็จทั้งฟอร์นะครับอันนี้ฟอร์หนึ่งเนาะ ประมาณนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกห้องอะไรเขาครับถ้าเป็นสูงขึ้นเป็นเมตร 20ลุงก็จะใช้เป็นอย่างนี้แหละโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวลุงก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วก็อัปเดตยังไงแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังโอเคครับสวัสดีครับ